ในที่สุดตัวอย่างที่เรารอคอยก็ได้มาถึงครับ กับการปะทะกันระหว่าง 2 ไคจูใหญ่ยักษ์อย่าง Godzilla vs Kong แถมในตัวอย่างยังปล่อยไม้เด็ดเพื่อมาเรียกน้ำย่อยก่อนเข้าฉายอีกด้วย และนอกจากศึกยักษ์ชนยักษ์แล้ว ในตัวอย่างยังดูเหมือนว่าจะมีการเพิ่มไคจูเข้ามาด้วย และในวันนี้ครับ เราจะมาดูกันว่า ในตัวอย่างนี้มีไคจูตัวไหนโผล่มาบ้าง เริ่มกันที่สัตว์ยักษ์ตัวแรกเลยครับนั่นก็คือเจ้าคอง ดูเหมือนว่าเจ้าคองในภาคนี้นั้นจะถูกมนุษย์จับมา เพื่อมาทำอะไรบางอย่าง แล้วดูเหมือนว่ามันเองนั้น ก็ไม่ดูหงุดหงิด หรือว่าต้องการจะอาละวาดเลย ดูท่าในภาคนี้พี่คองอาจจะเป็นพระเอกก็เป็นได้ แถมขนาดตัวของมันเรียกได้ว่าใหญ่โตกว่าภาคแรกมากเลยครับ ขนาดที่นิ้วของมันเนี่ยใหญ่กว่าเด็กหลายสิบเท่าเลยทีเดียว แฟนๆที่เป็นห่วงว่าคองจะสู้กับก็อดซิลล่าได้ไหมเรื่องขนาดตัว ตอนนี้หายห่วงได้แล้วครับ เพราะว่าขนาดตัวของก็อดซิลล่ากับคองนั้นเท่าๆกันเลย ดูจากตัวอย่างแล้ว การ fight กันของทั้งสองคนน่าจะสูสีกันเลยทีเดียวครับ เห็นได้ชัดแล้วครับว่า เวลาที่ผ่านมาจากคองสกัลไอแลนด์พี่คองนั้นสามารถเจริญเติบโตได้มากขึ้น จนมีขนาดตัวทัดเทียมกับก็อดซิลล่าส่วนไคจูตัวต่อมานั่นก็คือพี่เทพของเราครับก็อดซิลล่าราชันแห่ง monster ในครั้งนี้พี่แกโผล่มาแบบหุ่นหมีเช่นเคย แถมในตัวอย่างยังโชว์พ่นลำแสง Atomic Breath สุดยอดอาวุธสังหาร สุดไร้เทียมทาน ที่บอกเลยครับว่างานนี้มีสูสี เพราะว่าพี่คองเองก็มีไม้เด็ดเช่นกัน ซึ่งพี่แกนั้นก็ได้ขวานที่ดูเหมือนกับ Stormbreaker แต่เอาจริงไม่ใช่หรอก และความพิเศษของอาวุธชิ้นนี้นั่นก็คือ มันสามารถต้านการโจมตีของ Atomic Breath และสามารถสวนกลับก็อดซิลล่าไปได้ โอ้โห เห็นแบบนี้ก็ตื่นเต้นแล้วสิ ซึ่งเราก็ยังไม่รู้ว่าอาวุธชิ้นนี้มันคืออะไร ก็ต้องไปติดตามชมกันในหนังนะ ส่วนไคจูตัวที่ 3 ที่จะปรากฏตัวในเรื่อง นั้นมีชื่อว่า Warbat หรือในภาษาญี่ปุ่นจะถูกเรียกว่าโนซากิ มันเป็นอสุรกายงูมีปีกที่มีลำตัวโคตรยาว ดูพี่คองนี่จับเหวี่ยงเล่นเลย และมันไม่ได้มีแค่ตัวเดียวด้วยนะ น่าจะมี 2 ตัว แถมในใบปิดของเล่นของหนังเนี่ยก็ยังมีการโชว์ให้เห็นด้วยว่าไคจูที่จะปรากฏตัวอย่างเจ้าวอลแบทเนี่ยมีลำตัวไปยังไง โอ้โห เห็นแบบนี้แล้วท่าทางจะไม่ได้มีแค่พี่คองกับก๊อตจิเท่านั้นแหละที่ไฟกัน และไคจูตัวสุดท้ายที่หลายคนอยากให้โผล่มาเหลือเกินเนี่ยนั่นก็คือเจ้าเมกากอดซิลล่าโผล่มาแน่นอนครับ จากตัวอย่างนี้เนี่ยเขาบอกเลยว่าโผล่มาแน่ โดยเจ้านี่ก็เป็นอีกหนึ่งไคจูที่เท่มากๆเลยนะฮะบอกเลยว่าในตอนเด็กๆเนี่ยถ้าใครเคยดูนะ หรือใน Ready Player One เนี่ยเจ้านี่ก็ยังเคยโผล่มาเหมือนกันนะฮะเป็น Easter egg บอกเลยว่าอย่างเท่ แล้วถ้าถามว่าเฮ้ยพี่พูดลอยๆหรือเปล่า ไม่เห็นแค่นิดเดียวเนี่ยจะรู้ได้ไงว่าโผล่มาจริงๆ คือในตัวอย่างเนี่ยมันก็มีบอกไว้อีกนะฮะ ในตอนที่นักแสดงโอกุริชุนเนี่ย ปรากฏตัวในตัวอย่าง ด้านหลังเนี่ยจะมีจอมอนิเตอร์ใช่ไหมฮะ ไอ้จอมอนิเตอร์เนี่ยมันแสดงถึงว่ามันกำลังมีการชาร์จอะไรสักอย่าง ซึ่งดูจากรูปร่างแล้วก็ลักษณะแล้วเนี่ยชัดเลยฮะว่าต้องเป็นเมกากอดซิลล่าแน่นอน แล้วก็ดูเหมือนว่าเมกากอดซิลล่าในภาคนี้เนี่ยมนุษย์จะเป็นคนสร้างขึ้นมาด้วยนะก็ต้องมารอดูว่าพี่แกเนี่ยจะมีบทบาทในหนังมากน้อยเพียงใดนะ ก็อยากให้ออกมาเยอะๆเหมือนกันนะเว้ย คือแบบโอ้โห hype มากเว้ย เป็นอีกหนึ่งเซอร์ไพรส์ดีๆนี่เองที่เราได้เห็นจากตัวอย่างนี้นะฮะ เราก็ต้องมารอลุ้นกันอีกทีนะฮะว่าในหนังเนี่ยจะเป็นยังไงกันบ้างนะ การต่อสู้ของพี่คองกับพี่ก๊อตเนี่ยจะเป็นอย่างไรใครจะเป็นฝ่ายชนะ ช่วยคอมเมนต์กันด้านล่างด้วยนะครับว่าใครเนี่ยจะเป็นฝ่ายชนะขอเหตุผลด้วยนะทุกคน ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยเด้อแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ